ตาม GPS นี่ลงทางเข้าไปน้ำตก บ่เคยมาเนาะ
นายเรืออากาศ
น้ำตกเจ็ดสาวน้อยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย มาครั้งแรกนี่มันบ่ฮู้ทางอีหลีเนาะ เลี้ยวซ้าย โอ้ยกูตื่นเบิด <laughs> จากเสียงยังวุ้นี่
อะไรอ่ะ ฮะ เสียงอะไรกิ้งอ๋อ
อีก 5 กิโลอีก5 กิโล
กับกระป๋องนม
เสียงกระป๋องข้างหลังโอ้ยเฮ็ดให้พ่อตื่นหมดเนาะ
กระป๋องขนม กระป๋องขนมไอ้ขนม
ไปไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆใกล้จะฮอดแล้วล่ะ
มีสวนทุเรียนด้วยนะ
ถนนเขาดีแล้วเนี่ย
ที่พักโรงแรม
ก่อนที่ขึ้นทางน้ำตกโอ้มันขายหมูหันหลายเนาะแถวนี้เนาะ คนน่ะตัวน้อยตัวใหญ่มีเบิด ไก่ย่างก็มี คนซื้อขึ้นไปกิน พู้นละไปเบิ่งกันนะมันเป็นจั่งใดมีหม้องจอดรถบ่
นี่ ก็ออกกันมา
โอ้ยมาครั้งแรก บ่ป้ายมาลูก ทางเขาโอ้มาสงกรานต์เนาะคนหลายอยู่เดะ นุ่นคือเงียบแท้ <laughs> มาฮอดแล้วเงียบกริบอีหลี
บ่แม่นบ่แม่นคนมันหลาย
แต่ซ้ำนี่ นี่บ่น้ำตกเจ็ดสาวน้อย มาเบิ่งแผนที่ อ๋อ น้ำตก ตรงนี้ชั้นที่หนึ่งไปทางนี้ มันจะมี สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ๋อ เจ็ดชั้นมันก็เลยเอิ้นน้ำตกเจ็ดสาวน้อย อ่ะก็สิไปพู้นละตามที่เขาบอกพู้นละทีละขั้นทีละขั้น อันนี้จอดรถได้แล้วหม้องนี้มันเป็นลานกางเต็นท์ ไปย่างไปหาทางลง ชั้นที่หนึ่งอยู่ไสน้อบัดนี้ พู้นละหม้องคนย่างหลายๆพู้นละชั้นที่หนึ่ง ไปกันเลย หาทางลงก่อนเราอยู่ไสล่ะลูก พู้นละพู้นละไป สวัสดีทุกคนวันนี้ก็มาถึงน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแล้วเด้อ วันนี้อยู่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยวันนี้วันสงกรานต์คนเยอะมากๆเลย ตอนนี้ก็อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไล่จากชั้นหนึ่งไปหาชั้นเจ็ด
ว่ามันไม่เล่น
เริ่มจากชั้นหนึ่ง แล้วก็ติไล่ลงไป ชั้นเจ็ด ถึงชั้นเจ็ดพุ่นละ ตอนนี้อยู่ชั้นหนึ่งอยู่นะครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อย เจ็ดสาวน้อยเมื่อนี้มาวันสงกรานต์นะคนหลายแฮง ด่านแรกครับ เอ้า อันนี้มันเป็นชั้นที่เท่าไหร่โอ ชั้นที่สี่เหรอ
ชั้นที่สี่แล้วชั้นที่หนึ่งอยู่ไหน
ชั้นที่หนึ่งอยู่ไหน <laughs> เรามาแบบทางลัดเลยเหรออ๋อสี่ก็สี่เหรอ
ไม่เข้ามาข้างล่าง
ไม่ต้องไล่มาจากไหน
หนึ่งไว้ตรงนู้นไงถามเขาดิถามเขาดิเขาอยู่ตรงนั้น
เหรอ
ถามได้เดินไปถามดิ
ไปดิ
หนึ่งตรงไหนคะ อันนี้ชั้นสี่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
อ๋อเราต้องเริ่มมาจากฝั่งโน้นใช่ไหมครับ
ต้องเริ่มฝั่งนู้นเหรอคะใช่ค่ะ
เออ เออเรามาสี่ก่อนเลยก็ได้แล้วก็ไปหนึ่ง
แต่ว่าบันไดจะค่อนข้างชันนะคะ
อ๋อ
ตรงนู้นจะลงง่ายกว่า
อ๋อเรามาแบบทางลัดไป
อันนี้ลงง่ายกว่า อันนี้ชัน
ไปไปนี่แหละเข้าไป
จะบอกว่านู่นง่ายกว่านี่มันชัน แต่ก็เดินลงได้นะคะ ลองดูก่อนก็ได้ค่ะไม่กล้าลงมาราวบันได
โอ้น้ำไหลตอนละไป ไปตามฟ้าน้อยไปเลย ไปด้วยกัน
ไดนะมันชัน รองเท้าอ่ะ แม่กลัวเหมือนกันตอนนั้นที่วัดแต่มันชัน
โอ้น้ำไหลตอนละ
ผู้ฝนตกไง เกาะดีๆนะเว้ย
ตามจริงเขาต้องมาจาก
มันลื่นนะ
ชั้นที่หนึ่งเนาะแล้วก็ไล่ขึ้นมาเออลัดคิวเนาะ
มาสั่นที่สี่เลยนะ ของแถบอะเฮ้ย
<laughs> ลัดคิวมาชั้นที่สี่รถเขา จังคัก ใส่เบิ่งกันนะน้ำไหลแห้งบ่ อ๋อน้ำกันน่ะนี่บ่น้ำตก
ลองมันก็ลื่นอยู่นะ จับได้ไหม
เนาะ
ลอยมันลื่นนะ
มาเที่ยวน้ำตกตอนฝนตกเนาะ
เกาะว่ายังชัน
อ๋อนี่เขาเอิ้นชั้นสี่เนาะ ชั้นหนึ่งอยู่ไสบุนี่
อ๋อถ้าชั้นหนึ่งเราเดินไป
อ๋อมันก็ไปได้ตลอดลูก
ไปได้ปะ
ไปได้อยู่ไปรถ
ไปได้
เขาไปชั้นเจ็ดเลยชั้นสี่ถึงชั้นเจ็ดเลยไป เออไป เออเอาเริ่มจากชั้นสี่นี่แหละไปฮอดชั้นเจ็ด
ก็เดินกลับไปชั้นหนึ่งกันดิ
ไป เริ่มจากชั้นหนึ่งไปฮอดชั้นเจ็ดไหววะ
โอ้ลูกไม่อะไรเลยพ่อแต่ว่ามันทำอะไรมันไม่ได้กลับขึ้นอย่างเงี้ย
บัดนี้มันที่ยางสั้นลงสั้นลงมันบ่ยางสั้นขึ้น
ชั้นขึ้นไปชั้นสี่โอ้ย
สั้นลงกับสั้นขึ้น
พอเหอะไอ้กลับเลยถ้าชั้นลงขี้เกียจ
เขาเรียกว่า ชั้นลงกับชั้นขึ้น อันนี้บรรยากาศชั้นหนึ่งครับ
รอยรถไหมล่ะ
มันมีอยู่เจ็ดชั้นเด้อ น้ำตกเนี่ย
แต่เราต้องไปตรงนั้นไปก็ไป ข้าวน้ำ
เจ็ดชั้น ไป ไป ชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสอง
ปลาอะไรไม่รู้ เต็มเลย
ปลาตะเพียน
โอ้ยมีคนอาบน้ำ
แหเต้าปะเฮา เบิ่งนะเบิ่งใกล้กันนะปลายัง
มีคนอาบน้ำปลา
โอ้เดี๋ยวบ่เห็นวะ ปลายังวะปลาตะเพียน
ไม่เห็น
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไปโอเค ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งดีเลยเนาะ ถ้าชั้นสองชั้นสามมันก็สิ
อะไรปลา
ว่างหันชั้นหนึ่ง อันนี้บ่ชั้นสอง อันชั้นสองก็สิบวกอยู่ ก็สิดีจักหน่อยประกันชั้นสอง แต่หาน้ำตกชั้นสองมันก็ประมาณนี้ นี่ครับเพิ่นก็สิมีป้ายบอกว่า อันนี้เป็นชั้นที่สอง น้ำหลายตัวละเนาะน้ำหลายแห้งครับ ไปชั้นที่สามกันต่อครับ โอ้บ่ถ่าเฮาเลยเนาะพวกนั้น ชั้นสองก็โอเคอยู่แต่ว่าชั้นสองนี่รู้สึกว่าเพิ่นบ่ให้คนลงเล่นเด้เนี่ย ชั้นหนึ่งลงเล่นได้
ไปดูเด็กๆ
หม้องนี้บ่ได้
แต่ไม่กล้าเล่น
ไปอันนี้ชั้นสองครับประมาณนี้ สวยงามครับ ไปชั้นสามกันต่อ ไป ย่างไปชั้นที่สองชั้นที่สาม อันนี้อาหารอยู่ชั้นที่สองบัดนี้สิลงไปชั้นที่สาม โดดบ่นุ่น หึ โดดบ่ <laughs> อันนี้ชั้นสามมั้งเนี่ย ชั้นสามเพิ่นก็บ่ให้คนลงเล่นเด้ แม่นบ่ นั่นนู่นโอ้ บ่เพิ่นให้ลงเป็นชั้นๆเด้ลูก บ่แม่นเขาห้ามอยู่เด้
ดูมัน
อ๋อนี่ชั้นสามชั้นสามนี่ชั้นสาม
สามนี่ไง
ชั้นสามนี่ก็สิคือซ่อมให้แต่คู่กรณีบ่แม่นบ่แม่นอันนี้น้ำตก บ่แม่นประกันภัย
อันนี้ลูกจริงหรือลูกว่ามันลูกหา
เออนี่มาเดือ ของจริงแล้วกินได้เด่นลูก เอออุดมสมบูรณ์นี่ลูก อันนี้ชั้นสามครับ ไปชั้นสี่บัดนี้ โอ้ถนนขึ้นลื่นแต่ว่า อ๋อเพิ่นก็ไหลลงมาเป็นชั้นๆเนาะครับเพิ่นก็เลยเอิ้นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามไปเรื่อย ไป ชั้นสามแล้วก็สิไปชั้นสี่ครับบัดนี้ ตอนนี้อยู่บรรยากาศชั้นสี่นะครับ น้ำตก คนหลายแฮงงามอยู่ครับตามเพิ่น นี่ขนาดเดือนห้าเลยครับน้ำยังมีแหม ก็คือว่าล่ะฝนตก พุ่นนี้ชั้นสามมั้งพุ่น ตรงนี้ชั้นสี่ เพราะว่าบรรยากาศชั้นสี่มันงามอยู่ดีเนาะ
เป็นสีอะสวยอยู่นะ
แม่นบ่ชั้นสี่งามอยู่ ผู้หนึ่งเว้าลาวผู้หนึ่งเว้าไทย เบิ่งน่ะซูมไปเบิ่งใกล้ๆกันน่ะบรรยากาศ ชั้นสี่มันก็บ่คือชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งมันก็บ่คือชั้นสองชั้นสองก็บ่คือชั้นสาม คนหลายแฮงไป จากชั้นสี่แล้วก็ไปชั้นห้าต่อ ชั้นห้าชั้นหก ชั้นเจ็ด ต้องเดินขึ้นไปอีกนะครับเด้อ นี่ครับบรรยากาศป้ายตามป้าย แต่บางชั้นเพิ่นก็บ่ให้คนเล่นเด้ เพิ่นให้เล่นเป็นชั้นๆ แต่มื้อนี้วันสงกรานต์คนก็เลยมาหลาย ไปชั้นที่ 5 กันต่อ ถ่าแหน่ ย่างเร็วแท้พวกนี้แหม ถ่าแหน่หยัง เอาชั้นนี้เพิ่นบ่ให้คนเล่นบ่ โดดแหม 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 โดดตึ้มลงไปโลด
พี่ว่ามันจบที่ชั้นนั้นวะ
บ่แม่น มันมีอีกว่าชั้น อันนี้ชั้น 4 ชั้น 5 ชั้น 6 เทิงๆ พุ้น ใส่ผักบุ้ง บ่แม่นเด้น่ะ สาหร่ายน้ำตัวนั้น เอามายำไหมเฮา
คือป้ายน้ำตกอยู่ตรงนู้น
เอา คือบ่ไปถ่ายของพุ้น บ่เป็นหยังดอก ลัดไปโลดเฮา มันคลิปยาวไป เดี๋ยวคนสิบ่ค่อยเบิ่ง <laughs> เขาขี้คร้านเบิ่ง เบิ่งกับแบบลี้เด้พวกนี้ ลี้เบิ่งเอาหม่องตอนสุดท้ายเนาะ พุ้นละเฮาไป ปลายทางอยู่ชั้น 7 เด้น ชั้น 7 มันสูงเด้อลูก อันแผ่นดินไหวมันสิเฮ็ดไงล่ะ
เขาอยากเห็นคนไทยโยกได้
<laughs>
เขาอยากเห็นคนไทยโยกได้
ชั้น 7 มันสูงนะ บอกไว้ก่อน
ตอนแผ่นดินไหวนะไม่
มีโยกอะไรอ่ะ
คนไทยโยกได้เว้ย
นี่แหละครับ ชั้น 5 ครับ ชั้น 6 ชั้น 7 ขึ้นไปบ่ได้ เพิ่นเฮ็ดทางย่างอยู่ ก็เลยอยู่ชั้น 5 อ้าว คลิปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยก็จบไว้ที่ชั้น 4 นะครับ เพราะว่าชั้น 5 ชั้น 6 ชั้น 7 รอบนี้ขึ้นไปไม่ได้ครับ ชั้น 4 น่าจะสวยงามที่สุดแล้วครับ วันนี้คนเยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปก่อนนะครับ โชคดี บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ